บรรยากาศฝนตกครับพี่น้องครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนวันเสาร์อยู่ เป็นแต่น้ำท่วมมื้อนี้มานา มีแนวกินครับมื้อนี้ ไปใส่หม้องมาได้ปลา สองตัว เขาเอิ้นอันปลาอีตูน้อย ปลาอีกำครับ ลาบซอยจุ ลาบซอยจุเพราะว่าลาบเตี้ย งัวเขางัวเขามาวะ หม้อ ทั้งนี้เพิ่นก็เฮ็ดฟอยนี่แม่ออกค้ำกำลังเฮ็ดหยังบุนี่ดังไฟอยู่ครับ นี่ถ่ายเรียวๆเลยมื้อนี้ ดังไฟ หวัดดีนะ โอ้
กำลังงงกับหมูหอยเขามา บ่อยาก
กำลังเฮ็ดฟอย ทำฟอยขาย เฮ็ดฟอยขายครับพี่น้องครับพุ่นน่ะ ด้ามละ50 บาท ด้ามละ50 บาทได้นี่ซ้ำนี่ เป้งหลายคันอยู่ครับ ด้ามละ50 บาทคือกัน พุ่นน่ะเป้ง ผู้ใดเคยใช้แน่เป้งมันๆนี่ เฮ็ดไปขายตามตลาดนัดครับ ตลาดอยู่แถวบ้านเฮานี่ล่ะ เป้งกวดปูนเนาะครับเนาะ
ดีได้กวดใบใหม่กันเลย
นี่พ่อเพิ่นกำลังถัก เขาก็สิถักเป็นแนวนี้ อันนี้สิเป็นแขม แขมถักครับ พ่อเรากำลังต้มน้ำปลาแดก สิลาบเตี้ยปลาว่าซั่น นี่ครับ เฮ็ดอยู่นาอีสานบ้านเฮาก็แนวนี้ล่ะ อยู่ไฮ่อยู่นา ไฟก็ควนกุ๊บ ไฟบ่ติด เพราะว่าฝนมันตก ครับ กำลังคั่วครับ แม่พ่อเราเฮ็ดให้กินมื้อนี้ครับ ลาบเตี้ย เฮ็ดกินเองนี่บ่แซ่บ สู้ผู้เฒ่าเฮ็ดให้กินบ่ได้ ผู้เฒ่าเฮ็ดให้กินนี่แซ่บกว่าครับ สูตรอันดั้งเดิม สูตรอีสานบ้านเฮา เขาเอิ้นปลาอีหยังนี่
ปลาอีกำน้อย
ปลาอีกำน้อย เห็นบ่ ปลาอีกำน้อยครับ ฟักลาบเตี้ยเลยแม่นบ่ โอ้ย ฝนตกครับพี่น้องครับ กำลัง น้ำต้มกำลังเทออกเพื่อที่ไปอันปรุงลาบครับผม นี่น้ำต้มมันฮ้อน ข้าวปั้นกินไหม สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว
โอ้ย ยิงก่อน โตน
อยู่ไร่อยู่นาก็จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องครับอันนี้เป็น
บักพริกเผ็ดเด้
ปลาที่ ฟักแล้ว
แก้ว
ฟักแล้ว ใส่บักพริก
ครับ
แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วลง ลาบเตี้ยครับลาบเตี้ย อะไร
มันบอกว่าอย่าเข้ามาใหม่ใหม่อันเดียว
ไม่ วิธีการตำกับวิธีการนั่งกล้วยห่าง
เขามาเอาเขามา เบิ่งเลยสิจัดการ ไปมา
กินลาบเตี้ย ฮ้อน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  ครับ
กบอยู่ไสอี
กบเมีย
ล้างก่อน
ผมยังสี่ตัวเจ้า ลูกเมีย
ผักหอม ทางไหนสิบ่ขวด
นี่ละเฮ็ดอยู่ไร่อยู่นากันแนวนี่ละ หาอยู่หากิน
โอ้ฮ้อน
ปลาใส่หม้องมาได้น้ำแกงขึ้น
คลิปนี้มีร้องไห้ <laughs> เออมันใหญ่เนี่ยเดี๋ยวมีดบ่
ใส่น้ำร้อนก่อนนะครับผมน้ำอุ่นๆร้อนๆหน่อยหนึ่งล้วนครับ ให้แล้ว
ตา แสบตา
ถือควนไฟ
แน่นอนอี อีอีอี อีแม่นอนนะแม่นอน อีอี
ลาบเตี้ยลาบเตี้ยพี่น้องลาบเตี้ย ลาบเตี้ยปลาอีกำน้อย มาใกล้ๆเบิ่ง ขาดบ่ได้คือชูรส ลาบเตี้ยปลาอีกำ
คน ปลามาทางโน้นแค่ปล่อย
กับต้มน้ำน้อยๆสดนอนๆ นี่แหละครับผมอาหารพื้นบ้านเฮาลาบเตี้ยครับพี่น้องครับ ลาบเตี้ยแล้วก็ ต้ม
เบิ่งเบิ่งคนสิกินข้าว
แกงขี้เหล็กก็มีลาบไก่ก็มีครับโอ้ยแนวแซ่บ คักเนี่ย
เบิ่งคนสิกินข้าวเบิ่ง
กินกับแม่ออกค่ำพอเพิ่นบ่กินเอ้ยมาครับพี่น้องครับ กินข้าว เที่ยงนำกันครับพูดลาบเตี้ย
No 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 no
ลาบเตี้ยเห็นบ่ แซ่บๆครับลาบเตี้ย
เบื่อคนมา อืมมันจ้ะเปื่อนเนาะ กระเบื้องมือเจ้า
จำบ่ จำเองบ่
กินเองง่ายแล้วเป็นบ่าว
ลาบไก่ก็มี
เอาสวดสวดน้ำ
อืม
บ่สวดด้วย แล้วแต่ เบิ่งอ่ะ มันที่จะว่ามันบ่ค่อยกินนมมันกินแต่ข้าวแม่นบ่
อืม ใส่กับหัวตำกันเว้ย
เอา พ่อเนี่ยไปจำเลิกปะนั่น
อืมข้อยก็มักจำ อืม อืม
แล้วไปเบิ่งมันขมทำไมกินเลยนั่นมา
อืม น้ำมัน
เอาสดสด สด
ลาบเตี้ย
สด
อืม อืม
อร่อย
อร่อย <laughs>
เอา เอา
อืม
สิกินเองเหรอ
แกงขี้เหล็ก
ใช่ยัง
ใส่หมู
มันซ้ำสัตว์เนาะ
อืม จ้ำ แนมหนาเลย
ผายเนื้อหางเลยเด้
ฮะเดี๋ยวค่ำก่อนไปก่อนพี่น้อง แนมหนาแล้ว
ปิดยัง
ปิดบ่ครับ ฮะ พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้กินข้าวก่อนบาดเนี่ยเขาบอกให้ปิดอ่ะหน่อยๆนึง
น้อย
อืม
ปิด ปิด